ผมยอมเป็นหนี้
อืม
เพื่อเอามาซื้อวิโนน่ากิน เงินมันหมดไปกับสุขภาพผมรักษาโดยนั้นยังไม่รู้จักวิโนน่าทุกอย่างเงินที่เราหามาเนี่ยจะมาเลี้ยงดูครอบครัวมันไปกับสุขภาพหมดเลยผมต้องทำทุกวิถีทางให้มีชีวิตรอดอายุยืนให้ได้มากที่สุดเพื่อทุกๆคนในครอบครัว
อืม อืม
ผมเคยคิดเล่นๆแต่ผมก็ขอให้วิโนน่าอยู่กับทุกคนไปตลอดห้ามหยุดผลิต ชีวิตผมอ่ะเจอโรคแบบที่ทำให้ชีวิตตัวเองมันไม่ดีขึ้นนี่คือโรคภัยจริงๆ
อืม
คือมันทรมานมาก
อืม
ตื่นเช้ามาขับถ่ายไม่สุดไม่สบายท้องคุณต้องมากินยาหมอก็มาเสียกับตับไตอีกระยะยาวอีกที่คุณก็ต้องคุณต้องมาเจอในระยะยาวอีก
อืม อืมอืม อืม
ตอนนั้นเรากำลัง หาสิ่งที่ทำยังไงให้ร่างกายเราคือขับถ่ายทุกวันออกสบายท้อง กินแล้วจะเห็นผลไหมเราจะเสียดายเงินไหมจริงไหมเหมือนที่โฆษณาไหมเราก็เลยมาคุยกับแฟนแฟนก็เลยบอกว่าลงทุนไปเลยเสี่ยงโชคไปเลยไม่กินก็ไม่รู้สั่งซื้อวิโนน่าทานเนี่ยไม่ใช่เงินผมทีวีใช่ไหมผมยอมเป็นหนี้
อืม
เพื่อเอามาซื้อวิโนน่ากิน หลังจากนั้นมาก็เริ่มรู้จักวิโนน่าแบบมากขึ้นศึกษาวิโนน่ามากขึ้น
อืม
จากท้องจุกเสียดแน่นอืดค่อยลดลงตาม step ไม่ใช่ว่าทานปลูกแรกแล้วดีแบบหายเปี้ยงเลยนะ
อืม
ทุกอย่างต้องต่อเนื่องเป็นคนที่แบบว่าห่วงสุขภาพเพราะว่าถึงไม่มีลูกก็ห่วงอยู่แล้วแล้วยิ่งมีลูกเนี่ยห่วงเข้าไปใหญ่อีกคำว่าความกังวลเนี่ยมันจะกลายเป็นความเครียดพอความเครียดนี่แหละส่งผลกับลำไส้ความเครียดนี่คือตัวหลักของการใช้ชีวิตเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยผมเคยคิดเล่นๆแต่ผมก็ขอให้วิโนน่า
อืม อืม อืม
อยู่กับทุกคนไปตลอดนะห้ามหยุดผลิต อันดับแรกนะครับก็คือเราอย่าเพิ่งท้อครับรู้ว่าตัวเองป่วยกับโรคอะไรอยู่เพราะทุกๆอย่างเนี่ยจะมีทางออกต้องเผชิญกับมันให้ได้ผ่านมันไปให้ได้กำลังใจผมคือครอบครัว ภรรยาลูกพ่อแม่เราผมต้องทำทุกวิถีทางให้มีชีวิตรอดอายุยืนให้ได้มากที่สุดเพื่อทุกๆคนในครอบครัว